HUAWEI FreeArc หูฟังไร้สายทรง Open-ear ที่ใส่สบายมากๆ มากับน้ำหนักที่เบาคล้องหูไว้ได้ทั้งวัน จะเอาไว้ฟังเพลงหรือว่าจะโทรก็เยี่ยม ที่สำคัญสามารถใช้งานได้ทั้งกับ Android แล้วก็ iOS อีกด้วย อยากรู้จักตัวนี้แล้วใช่ไหมว่าเป็นไง ไปเริ่มทดสอบกัน งั้นเรามาเริ่มกันที่บททดสอบที่1แล้วกันนะคะ ก็คือความสบายใส่สบายติดหูจริงหรือเปล่า อุ้มเนี่ยทดสอบด้วยตัวเองนะ ด้วยการเนี่ยนั่งดูซีรีส์แล้วก็เล่นเกมแล้วก็ใส่นอนไปเลยนะคะ ปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ยใส่สบายมากเลยเว้ยทุกคน มันมีเบื้องหลังความสบายอยู่อย่างแรกเลยที่น่าสนใจมากนะคะ ก็คือเวลาที่เราใส่เนี่ยเข้ากับใบหูของเรา จะไม่มีอะไรเข้าไปวุ่นวายกับรูหูของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รำคาญนะเวลาใส่หูฟังหลากหลายรูปแบบ แล้วรำคาญตัวนี้เนี่ยไม่รำคาญเลย อย่างที่สองนะคะคือเขาเนี่ยดีไซน์เนี่ยมาตามหลักเดี๋ยวอุ้มเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง เอาเป็นว่าง่ายๆค่ะ ก็คือเวลาที่มันถ่วงน้ำหนักเนี่ยกับหูของเรา ปกติตัวอื่นเนี่ยมันจะมี 2 จุดด้วยกัน แต่ว่าตัวนี้มี 3 จุดนะคะทำให้การใส่บนหูของเรามัน balance มากยิ่งขึ้นวิธีการใส่นะคะง่ายๆเลยก็คือเอาด้านตรงนี้เอาก้านตรงนี้นะคะ ใส่ไว้หลังหูของเรา แล้วก็ในส่วนที่เป็นลำโพงนะ ก็จะอยู่ตรงรูหูของเรานะคะ ซึ่งมันจะไม่เข้าไปข้างในเนาะมันจะอยู่แค่แบบนี้นะคะ นี่คือตอบโจทย์มากๆสำหรับคนเนี่ยที่ไม่ชอบหูฟังนะคะ ที่ไปทำให้เราอึดอัดหรือว่ารู้สึกว่าหงุดหงิดนะคะ และเดี๋ยวอุ้มเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเบื้องหลังของความสบายเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เริ่มมาจากงานดีไซน์ก่อนแล้วกันนะคะ ตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับ iconicC-bridge สังเกตดูมันจะเป็นตัว C แบบนี้นะคะ เขาเนี่ยทำการวิเคราะห์เนี่ยใบหูกว่า 10,000 แบบทำให้สามารถเข้านะคะ ใส่เข้าหูเราได้ ไม่ว่าหูเราจะหูเล็กหรือหูใหญ่อะไรยังไงนะ อย่างต่อมาที่ว่ามันเจ๋งมากเลยก็คือการกระจายน้ำหนักเมื่อกี้เกริ่นให้ฟังแล้ว การกระจายน้ำหนักที่ดีนะคะ จะทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บที่ใบหู อย่างอุ้มเนี่ยหูนิ่มมาก มันก็จะเจ็บมากนะคะ เวลาที่ใส่หูฟังที่เป็นทรงคล้องหู การดีไซน์ของเขาค่ะเก่งมากเลย เพราะว่าเนี่ยมันกระจายน้ำหนักไปทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกคือตรง driver ส่วนที่2นะคะคือตรงก้านบนใบหูตรงนี้ และส่วนที่ 3 คือส่วนหลังติ่งหูนะคะ คือตำแหน่งตรงนี้ ปกติเนี่ยเวลาที่เราซื้อหูฟังที่เป็นทรงคล้องหูมา มันจะมีแค่การกระจายน้ำหนัก 2 ตำแหน่งเท่านั้นนะคะ ที่ถ่วงเอาไว้ เพราะฉะนั้นค่ะเวลาตัวนี้ใส่เข้าหูเรา มันเลย balance มากๆผมใส่ให้ดูนะคะ ใส่ปุ๊บค่ะมันกระจายไปทั่วๆหูแบบนี้นะ ก็เลยไม่ลงน้ำหนักที่ตำแหน่งในตำแหน่งหนึ่งนะคะ ปกติเราจะชอบเจ็บตรงนี้กัน ไม่ก็ตรงนี้นะคะ 2 จุดนะ ตัวนี้ค่ะหลังจากใส่มาเป็นระยะเวลายาวนานมาก ก็คือไม่เจ็บนะ อันนี้คือข้อดีสุดๆไปเลย ทีนี้ค่ะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูทุกคน 1 2 3ผมจะบิดนะ บิดตัว FreeArc แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวดูนะ ปุ๊บ เห็นไหม มันจะกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้อ่ะทีนี้อุ้มจะม้วนเข้าไปนะคะ ม้วนเข้าไปแบบนี้ ทุกคนรอดูนะ ทุกคนรอดู 1 2 3กลับมาแล้วเรียบร้อย หรือเราจะขยำแบบนี้เอาแบบโหดๆเลยปึ๊บอ่ะนะ1 2 3กลับมาเป็นทรงเดิม นี่เป็นข้อดีมากๆนะคะ ของการใช้วัสดุที่เป็นโลหะผสมคืนรูปเนาะก็จะเป็นนะคะนิกเกิลแล้วก็ไทเทเนียมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงแต่ว่ายืดหยุ่นนะแล้วก็จะสามารถปรับเนี่ยเข้าของกับใบหูของแต่ละคนเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย น้ำหนักนะคะของตัวหูฟังแต่ละข้างเนี่ยอยู่ประมาณ 8.9 กรัม ตัวเคสชาร์จนะคะน้ำหนักอยู่ที่ 67 กรัมนะ เคสชาร์จเนี่ยจะใหญ่นิดนึงนะคะ ด้วยความที่ตัวหูฟังเนี่ยเป็นทรงนี้เนาะมันจะต้องเก็บเข้าไปชาร์จทั้งอันแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะสิ่งที่อยากจะบอกอีกก็คือ ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ผมใช้งานมานะคะค้นพบว่าไอ้ซิลิโคนที่หุ้มอยู่เงี้ยโคตรดีเพราะว่ามันนิ่มมาก ตัวนี้เนี่ยเป็นนะคะซิลิโคนเหลว 81.5% เลย แล้วก็ผ่านการรองรับเนี่ยจากนะคะ SGS Smart Green Medal นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใส่เนี่ยก็แน่นกระชับ
แถมไม่ระคายเคืองผิวอีกด้วย
และนี่เป็นครั้งแรกเลยที่หูฟังทรงนี้นะคะ จากทางหัวเว่ยค่ะ ผ่านมาตรฐานเนี่ย IP57 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใส่ออกกำลังกายได้ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ไมโครโฟนกันน้ำด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมต่างๆของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือเราเนี่ยจะใส่นะพกติดตัวไว้แบบนี้บังเอิญเจอนะคะ ฝนตกฝนตกอะไรแบบนี้ เราก็สามารถใส่นะคะ ใช้งานได้ตัวไมโครโฟนก็ยังสามารถคุยหรือว่าสนทนาได้นั่นเอง
มาต่อกันที่บททดสอบที่ 2 กันดีกว่านะคะ ทุกคนกำลังได้ยินเสียงจากไมค์ตัวนี้ ไมค์ของตัว FreeArc นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้เองเนี่ยมาพร้อมกับ AICrystal-clearCalls นะคะ หลายคนจะบอกว่าหูฟังที่เป็นทรง Open-ear แบบนี้ไมค์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อันนี้อุ้มให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังด้วยตัวเองเลย สมมติอยู่ในคาเฟ่แบบนี้นะคะ มีเสียงอื้ออึงรอบๆ แต่ว่าคุณยังได้ยินชัดเจนไหมอ่ะคุณลองดู
เป็นไงทุกคนไมค์ดีเกินคาดใช่ไหมและตัวนี้เองนะคะไม่ใช่ไมค์ดีอย่างเดียว การที่มันมาพร้อมกับหูฟังที่มันเป็นทรง Open-ear แบบนี้ เราจะได้ยินเสียงเนี่ยจากภายนอกเนี่ยเข้ามานะคะ ค่อนข้างเยอะมันมีข้อดีนะ ข้อดีก็คือเวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะคุยอะไรกับเรา หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราไม่รู้ อันนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับการใส่หูฟังแบบนี้ หรือว่าเวลาเรานั่งทำงานนะคะ เจ้านายเรียกเรา หรือเพื่อนร่วมงานเรียกเรา เราก็หันได้ทันที เพราะว่าเราได้ยินอย่างชัดเจนใช่ไหมคะแต่ว่าส่งผลอะไรบ้าง เวลาที่มันเป็นหูฟังทรง Open-ear นะคะ คนที่ชอบฟังเสียงดัง ๆ อะไรแบบนี้ บางทีเนี่ยบางตัวมันอาจจะเบาไปนิดนึงนะคะ แต่ว่า HUAWEI FreeArc อะเหมือนศึกษาเรื่องนี้มาเป็นอย่างดีแล้ว เพราะคุณภาพเสียงที่ออกมานะคะ ดังแล้วก็เบสเนี่ยแน่นเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนจะไปเล่าให้ฟังว่าคุณภาพเสียงมันเป็นยังไง อุ้มอยากจะทดสอบอีกหนึ่งบททดสอบหนึ่งก็คือ อยากจะให้ฟังนะคะว่าเสียงเนี่ยบางคนกลัวว่าใส่ที่เป็นทรง Open-ear แบบนี้ มันจะดังไปรบกวนคนรอบข้างหรือเปล่าเดี๋ยวลองฟังกันดูนะคะ อุ้มเปิดเพลงปกติเลย อันนี้คือเลเวลเสียงนะคะที่อุ้มเซตอยู่ตอนนี้นะ อันนี้คือเลเวลเสียงที่อุ้มเซตอยู่ตอนนี้ก็คืออุ้มจะฟังอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นยังไงนะอ่ะสมมติว่าคุณมายืนอยู่ข้างๆอุ้ม เป็นไง คุณจะยืนใกล้ขนาดนี้ไหมไม่หรอก คุณจะยืนประมาณนี้มากกว่า น้อยมาก เชื่อว่าทุกคนแทบไม่ได้ยินอะ อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ HUAWEI FreeArc เนี่ยเขาเรียนรู้มาแล้วว่าคนที่ใส่หูฟังทรง Open-ear เนี่ยจะกลัวมากก็คือสิ่งที่เราคุยหรือว่าสิ่งที่เรากำลังฟังอยู่อ่ะคนรอบข้างจะได้ยินหรือเปล่า อันนี้พิสูจน์แล้วนะคะว่าจะได้ยินอยู่ประมาณนี้ ทีนี้คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะก็ต้องบอกว่าตัวนี้มาพร้อมกับระบบเสียงที่เป็น SterlingSound นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการจูนมาแล้วเรียบร้อย ไม่ใช่จูนอย่างเดียว เพราะว่ายังมาพร้อมกับ driver ใหญ่มาก 17 คูณ 12 มิลนะทุกคน นี่คือ driver ขนาดใหญ่ สุดๆของ Open-ear แล้วนะคะ และพอมันใหญ่แบบนี้ไม่ต้องพิสูจน์อะไรมาก แค่เรานะคะ เอามือจับแบบนี้เวลาเราฟังเพลงนะคะ ตัวนี้มันจะสั่นเลยตุบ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 อันนี้คือความเจ๋งนะคะ แล้วก็คุณภาพเสียงออกมาเป็นยังไงบ้าง ใครที่เป็นชอบสายเบสนะ ปกติ Open-ear เนี่ยมันจะไม่ค่อยมันใช่ป่ะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับ PunchyBass ค่ะ เป็นเบสอัลกอริทึมแบบใหม่นะ ที่ช่วยเพิ่มนะคะ dynamic เสียงเบสเนี่ยเข้าไปทำให้นะคะ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่า Open-ear ตัวอื่นชอบเสียงเบา ตัวนี้เสียงดังแล้วก็เบสเนี่ยถือว่าทุ้มเนี่ยกำลังดีเลยทีเดียวนะคะ เวทีเสียงเนี่ยคือจริงๆตัวนี้อุ้มว่าฟังเสียงต่ำเนี่ยจะเพราะที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเพลงแบบว่าแนวฮิปฮอปหน่อยนึงหรือว่าแนวร็อกเนี่ยโหมันมากๆเลย แต่ไม่ใช่แค่ตัวมันอย่างเดียวนะคะ คุณยังสามารถนำไปเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ถ้าคุณมีมือถือหัวเว่ยนะคะ คุณก็ต่อกับ AI Life ได้เลย หรือถ้าคุณมีมือถือ Android นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ ซึ่งแอปพลิเคชันบน iPhone นะคะ พัฒนามาใหม่ค่ะ ชื่อว่า HUAWEIAudioConnect นะคะ คุณไม่ต้องเชื่อมต่อให้ยุ่งยากและคราวนี้ง่ายมากๆ เข้ามาถึงนะจะเห็นเลยว่ามีแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะคะ มีการเชื่อมต่อเครื่องไหนบ้าง และยังมี EQ Effect นะคะ จะ Custom ก็ได้ หรือว่าจะเลือกแบบนี้ก็ได้ค่ะ มีให้เลือกนะทั้ง Default Effect ค่ะ Elevate ค่ะ Treble Boost นะคะ แล้วก็มีแบบที่เป็น Voice เนาะเผื่อใครจะใช้นะคะ ฟังพวกแบบ podcast นะ ซึ่งคุณภาพออกมาอุ้มแนะนำเลย Elevate เนี่ยดีมากนะคะ แล้วตัวนี้เองค่ะก็มาพร้อมกับ Gesture Control คุณสามารถนะคะใช้เนี่ยการสัมผัสเนี่ยที่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแตะนะ เพื่อหยุดเพลงนะคะ ไปเพลงข้างหน้าเนาะหรือว่าจะใช้การสไลด์นะคะ เพื่อเร่งเสียงลดเสียงก็ได้ ตัวนี้ทำได้ด้วยเดี๋ยวลองทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ ทุกคนสังเกตที่ตัว iPhone นะนี่อุ้มจะเร่งเสียงนะคะ เร่งเสียงแล้วเราก็ลดเสียงได้นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถคุมได้จบนะคะในตัวเดียวเลย และถ้าใครเนี่ยเป็นสายแบบว่าชอบวางมือถือเอาไว้ใช่ป่ะ แล้วคุณอาจจะวิ่งเนี่ยไปรอบๆนะคะ หรือว่าคุณอาจจะออกกำลังกายหรือว่าเดินคุยโทรศัพท์นะ เอามือถือไว้ในบ้านขี้เกียจพกไปนะคะ
ตัวนี้ยังใช้งานได้ไกลในวงรัศมี 400 เมตร
มาพร้อมกับ Ultra-stable นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเชื่อมต่อได้ไกลมากๆจริงๆค่ะ ตัวซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ค่ะทำงานร่วมกันทำให้ลดเสียงลมค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้เสียงโทนเนี่ยชัดขึ้นนะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปค่ะว่าในวงรัศมี 400 เมตรนะ คุณจะใช้หูฟังตัวนี้ในการวิ่งออกกำลังกายนะคะ หรือว่าจะใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยก็ทำได้เลย
แล้วก็ที่ราคานี้คุณสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์เนี่ยแบบ 2 ตัวนะคะ เข้ากับหูฟังได้พร้อมๆกัน อย่างตอนนี้เนี่ยอุ้มต่อนะคะกับตัวหนึ่งคือ Mate XT อีกตัวหนึ่ง iPhone 16 Pro Max นะคะ ซึ่งคุณสามารถต่อกับ Android ได้นะคะ คุณก็ทำการเชื่อมต่อเลือกเอาว่าจะใช้เป็น device ไหน ยกอย่างเช่นตอนนี้อุ้มจะนอนและอุ้มนะคะ กดฟังเพลงใน Mate XT โอ้เคลิ้มมากเลย อ้าวแต่ว่าเดี๋ยวมันจะง่วงจนเกินไป อุ้มขอสลับมานะคะ ฟัง Apple Music นิดนึง กด Play ดังในหูอุ้ม เรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเนี่ยอาจจะใช้ฟังเพลงสลับไปสลับมาใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยทำงานนะ คุณอาจจะฟังเพลงอยู่ในเครื่องนึง แล้วมีคนโทรเข้าอีกเครื่องนึงนะคะ มันก็จะสลับเนี่ยไปรับให้แบบอัตโนมัติแหละ
ทีนี้มาคุยเรื่องแบตเตอรี่บ้างดีกว่าค่ะ หูฟังดีใช้งานดีแล้วแบตอึดไหมนะ ให้ดูกันละค่ะ อันนี้เนี่ยอุ้มใช้มาหลายชั่วโมงเหมือนกันนะ ตอนนี้เนี่ยหูฟังนะคะ เหลือ 76% นะ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็ตัวเคสชาร์จเหลือ 69% นั่นเอง รวมๆแล้วนะคะ คุณสามารถใช้งานกับตัวหูฟังตัวนี้ก็คือเอาออกมาใช้เอากลับไปชาร์จนะคะ รวมกันประมาณ 28 ชั่วโมง ถ้าเอาเฉพาะตัวหูฟังเนี่ยจะได้ประมาณ 7 ชั่วโมงนะคะ ต่อการใช้งาน 1 ครั้ง โดยรวมถือว่าใช้ได้ดีนะ แล้วก็ใช้รวมๆเนี่ยคุณเนี่ยอย่างอุ้มเนี่ยเอาไปบินบ่อยใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบินไปได้นิดนึงเนี่ยแบตจะหมดอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ได้ยาวหน่อยก็สบายนะคะ แล้วก็ใส่นอนบนเครื่องได้ด้วยนะ ที่อุ้มชอบเนาะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วนะคะ ชาร์จแค่ 10 นาทีฟังต่อได้ถึง 3 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะทุกคน ตัวเคสเนี่ยก็ถือว่าชาร์จเร็วนะคะ ที่ตัวหูฟังก็ถือว่าชาร์จเร็วเช่นเดียวกันนะคะสำหรับแบตเนี่ยสอบผ่านแล้วก็การชาร์จเร็วก็ถือว่าสอบผ่านด้วย และ HUAWEI FreeArc นะคะ มากับราคาเพียง 3,990 บาท และจะมีโปรโมชั่นนะคะ เป็นราคาพิเศษมากๆ ในวันที่ 24 เมษายน เขาจะวางขายจริงนะคะ ในวันที่ 25 เมษายนนั่นเอง อุ้มอะรู้สึกประทับใจมากนะ ปกติเนี่ยเป็นคนชอบหูฟังที่เป็นทรง Open Ear อยู่แล้ว ล่าสุดนะคะ ก็คือใส่ดีมากๆแหละ แต่ว่ามันยังมีอาการแบบเจ็บที่ใบหูบ้างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ลองมาใช้ตัว FreeArc ตัวนี้นะคะ รู้เลยว่าเขาศึกษามาเป็นอย่างดีมาก เพราะว่าหูนิ่มๆของอุ้มก็ยังไม่เจ็บอะแล้วก็สามารถที่จะใส่นะคะ ได้ยาวๆ รวมถึงคุณภาพของเสียง อันนี้ประทับใจจริงๆนะ มันไม่เบาอ่ะจนหงุดหงิดอ่ะ คือมันดังเลยแหละ แล้วมันก็มาพร้อมกับเบสด้วย ปกติ Open Ear ไม่ต้องคาดหวังกับเสียงนะคะ เสียงมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ถือว่าเสียงดี แล้วก็ไมค์เหมือนที่ทุกคนได้ยินกันไปนะคะ ไมค์เนี่ยออกมาคือใช้งานได้เลย แทบไม่รู้เลยว่ามันอยู่ห่างนะคะ จากปากขนาดนี้นะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการใช้งานตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็น HUAWEI FreeArc นะคะ 3,990 บาท คุ้มมากๆยังไงเดี๋ยวรอกดกันนะคะ ว่าเป็นยังไง วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ